สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ วันนี้ก็วันพุธนะดูน้ำ วันนี้ตกตาสีทองเข้ม ใส่คอนแทคเลนส์ด้วย ตลกปะ มีทรงผม นี่ก็ชุดที่ซื้อมาอีกแล้วนะ เขาจะให้ดูว่าวันนี้เขาแต่งตัวยังไงนะจ๊ะ นี่มันเป็นเสื้อยืดวันนี้เรียบร้อยปะล่ะ เนี่ยมันเป็นเสื้อยืดแขน ใส่เข็มขัดด้วยวันนี้เขาใส่กระโปรงนะ ดู รองเท้าคู่ใหม่ ลายเดียวกับเสื้อเลย นี่เห็นเปล่า นี่เรียบร้อยนะคะเป็นเสื้อ แขนระบายระบายเข้ากับกระโปรงมากเลย วันนี้ก็มาทักทายกันนะจ๊ะ คิดถึงกันนะเปล่า ไปดีกว่านะ วันนี้ฝนก็ใส่นี่ใส่เสื้อตัวใหม่ที่ซื้อมาเหมือนกัน มิกกี้เมาส์ค่ะมีหมวกด้วย วันนี้ใส่แว่นด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะกัน ไปแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยัง บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ